เรื่องของเรื่องเว้ยพี่มึงต้องเข้าใจเว้ยว่า เขาอาจจะคิดว่าเขาเป็นรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่ผมก็ respect
ใช่ รุ่นใหญ่เราต้อง respect
แต่เขาไม่รุ่นใหญ่ไงถึงไม่น่า respect ไงเขาอายุเยอะแต่เขาทำตัวไม่น่า
of course of course รุ่นใหญ่ ไป
respect ไงเข้าใจไหม
yeah รุ่นใหญ่เราต้อง respect
ถูกปะพี่ อยู่นู่นพี่ยัง support น้องๆแชร์เพลงน้องโปรโมทเพลงวันมิวเพลงทุกคนนู่นนี่นั่นเข้าใจไหมเพราะพี่น่ารักไงเขาไม่น่ารักไง เนี่ยคือ real จบว่าไม่รู้ว่า real ไม่ได้บอกว่า real แต่คือการ support กันมันคือการน่ารักแต่ไม่ support กัน เด็กที่ไปอยู่กับเขาเขาก็มีเรื่อง ถูกไหมเด็กที่อยู่กับผมมีเรื่องคนไหนออกมาเล่าเลยพี่ Yonggu เคยทำเหี้ยไว้ไหมมีไหม
อย่างเด็ก เด็กที่อยู่กับเขาอ่ะ เขาก็จะมาแบบ บอกเลยว่าอ๋อ
อ่ะ
เฮ้ยแม่งเขาทำอย่างนี้มึงจะต้องทำอย่างงู้นแล้วมึงก็ต้องทำอย่างนี้
คือเขาแบ่งพรรคแบ่งพวกพี่
เออ
ว่า old school new school พี่บอกไปซิว่า old school new school ไม่มีเรื่องกัน
โอเค กูจะบอกพวกมึงทุกคนนะ ว่าแล้วว่าตอนเนี้ย807คนที่ฟังอยู่นะ
เออ
old school new school ในการทำเพลง แม่งไม่มีการแบ่งแยก หนึ่ง
ใช่
คือหนึ่งนะสิ่งหนึ่งเลยนะคือการที่มึงชอบฟังเพลงแบบไหน มึงชอบฟังยังกู
อืม
มึงชอบฟังยังโอม มึงชอบฟังยังสลิกมึงชอบฟังไทคูน
อืม อืม
มึงชอบฟัง
อืม
เทเนียมหรือเชี่ยวอะไรก็แล้วแต่
อืม
มันไม่มีการเกี่ยวข้องเลยเว้ยกับการที่มึงจะเป็นฮิ
อืม
ปฮอปหรือเปล่าหรือว่ามึงไม่เป็นฮิปฮอปหรือเปล่า จริงๆ เพราะฉะนั้นแม่งไม่มีทาง ที่คนคนหนึ่งชื่อ P9D จะมาบอกว่ามึงแม่ง fake แล้วมัน real มันไม่มีทางเว้ยเหี้ย Fucking motherfucker P9D bro come on
สุดยอด
เอาจริง
เฟียวเหมาะ big bro นั่นแหละประมาณนั้นแหละนะ
อ้าว
เดี๋ยวรอดูว่าต่อไป
ถามว่า ถามจริงว่าไอ้เหี้ยเขาบอกว่ามึงแม่งไม่ real ทุกคนแม่งไม่ real แล้วใคร real อ่ะ
ไม่รู้มันคนเดียวมั้ง
การ real คนมันเป็นคนเดียวเปล่า
รู้กูน่าชื่อ Yonggu เลียวไปตั้งแต่เด็กไปแล้วจะได้เลียวไอ้เหี้ย
อ่ะ เพราะว่าถ้ามัน real
KK real
ถ้ามัน real มันก็คงอยู่คนเดียวแล้วแหละ
อยู่คนเดียว
Yeah, fuck them.
เขาบอกว่า fake stick with fake ผมว่าไอเนี่ยมันต้อง fake stick with no one
Fake stand with no one. There you go. ใช่ I like that.
พี่เป็นไงสบายดีนะพี่
สวัสดีครับ ตอนนี้เขาก็กักตัวอยู่
กักตัวนะ
กักตัวกักตัว
LA เป็นไงพี่กักตัวต่อวันถึงวันที่15เดือนหน้าใช่ไหม
ใช่อีกสักเดือนนึงอะ
อยู่กันยาว พี่ก็
เดี๋ยว
ดิ้งอยู่บ้านไป
อยู่บ้าน
ดิ้งเหรอดิ้งเหรอ
เอาจริง นี่กูว่า นี่กูว่านี่กูว่า
ไม่ดิ้งผมไม่ดิ้ง นี่
ไอ้สัตว์
มันยัง เย็นแล้วพี่มันยังสว่างอยู่เลย
ไอ้สัตว์ที่นี่ตีสี่
ตีสี่อ่ะตีสี่ปาร์ตี้ได้อยู่ นั่นแหละให้น้องๆเขารู้กันว่าเขาเป็นอย่างนี้มาตั้ง